กลับมาในช่วงประเด็นเป็นข่าวนะครับ แน่นอนครับว่าข่าวสารมีมากมายรอนำเสนอท่านผู้ชม แต่พื้นที่แรกที่ผมจะพาไปพื้นที่อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกในพื้นที่ห่างไกลกับภารกิจของประธานองคมนตรีนะครับ มีการติดตามขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่บ้านน้ำแจ้งครับ มาดูย้อนบรรยากาศไปเมื่อวานนะครับ ท่านประธานองคมนตรีนะฮะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ลงพื้นที่แรกไปก่อนที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นประธานการประชุมการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่บ้านน้ำแจ้งพัฒนาหมู่ที่ 15 ตำบลนาบัวอำเภอนครไทย โดยที่ประชุมนะครับได้รายงานความคืบหน้าการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ได้รับมอบหมายก่อนหน้านี้ไปแล้ว ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนบ้านน้ำแจ้งพัฒนา ในมิติการพัฒนาทั้ง 5 ด้าน ประกอบไปด้วย ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ด้านคมนาคมและขนส่งนะครับ คือในหมวดนี้ก็คือการปรับปรุงถนนนั่นเอง ด้านแหล่งน้ำสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นนะฮะ โครงสร้างสาธารณูปโภคที่จำเป็นก็จะมีแบ่งเป็นแหล่งน้ำและการพัฒนาไฟฟ้า ด้านสวัสดิการ ด้านการศึกษา การพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตนะครับ ก็จะเป็นการปรับปรุงจปฐการส่งเสริมอาชีพ พื้นที่การเกษตร แก้ไขความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านน้ำแจ้งพัฒนาครับ
จากนั้นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีครับก็ได้แสดงความขอบคุณ แล้วก็ให้คำแนะนำแก่ส่วนราชการในการบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของชุมชน อันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรภายใต้พื้นที่ใช้สอยน้อย น้ำน้อย ให้ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตามพระบรมราโชบายนะครับความพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก็ฝากพี่น้องประชาชนต้องคิดริเริ่มกันเองว่าจะทำอะไร แล้วก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้การสนับสนุนครับ นอกจากนี้ก็ขอให้ทุกหน่วยงานได้ร่วมกันทำงานเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในพื้นที่ ส่วนทางด้านของนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็กล่าวว่าจังหวัดพิษณุโลกเอง ก็จะได้ดำเนินการแล้วก็ติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อติดตามความคืบหน้าและก็จะนำคำแนะนำในเรื่องของการติดตามผลักดันงานเดิม และการส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยจะมีการรายงานความก้าวหน้าต่อไปครับ ซึ่งก็ขอให้อำเภอนครไทยนะครับ คอยประสานติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในพื้นที่ด้วยครับ